สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเล่นแมปอะไรนะครับ
โอ้โห a dusty trip
นั่นแหละครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจอะไรครับ
ไปตายตรงไปตไปตายตรงหนึ่งหนึ่งเมตร
เฮ้ย ไม่ใช่ เราก็จะไปถึงประมาณสามหมื่นเมตรนะครับ
ไม่เคยไปเนาะไปแค่สองหมื่น
งั้นก็จะไปแค่สองหมื่นเวฟนะครับ
เมตร
นั่นแหละ
เวฟอะไร
เอ้ย
เอ้ยนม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 ยาครับเบคอน
วาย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 เฮ้ย มันมีสองหมื่นเมตรเหมือนกันวะ
ไม่ไปแล้ว
เราก็จะเอาแต่ของจำเป็นไปนะครับ ใช่ไหมคุณทำ
ไม่ใช่ไอไอตรงเห็น ยู ไอ ไหมที่มันมีอะไรน่ะไอที่มันต้องเอาล้อไปใส่ทำก่อนเพราะมันน่ารำคาญ
ก่อน โอเค
ไม่จะบอกว่า
อันนี้ผมก็จะมาเล่นรถนะ เอ้ย เล่นเล่นตูปับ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 
เอาล้อมาเติมก่อนนะแต่ไอไม่ต้องขับนะรถคันนี้ ใส่ล้อเล่นๆไม่อะไรจะทำ
เอาเพื่อ
ดันรถดันรถเชิญดันรถ
ค่อยๆ
มันต้องดันลงนี่ว่ะ เกม
เออวางไว้อย่างนั้น เอาไว้ตรงนี้ดิเออ
โอ้ย
เธอ อุ้ย
เฮ้ย อย่าดันรถ
อะไรผมเอารถไฟบ๊อบ
เออบอกอะไรไม่สนหรอก
ได้ละ
ไม่ได้สักที
กดแล้วโอเคเรียบร้อย
รถเนี้ย
เช็คความปลอดภัยเรียบร้อยโอเค
ไม่เติมน้ำมันนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
รถเนี้ยแรงผมขับได้แค่คนเดียว
ก็แตกแล้ว
อะ
จริงวะ น้องผมแบลของสำคัญก่อน
เอาแล้วไป
ไฟฉาย
เตรียมอาหารไปด้วยไม่เตรียมไม่เตรียมโดนตกรถแน่
แค่เตรียมไฟฉายก่อน
เตรียมหม้อน้ำสำรองไปด้วย การผจญภัยครั้งใหม่
ต้องเตรียมไฟฉายมันหยิบยากจังวะ เฮ้ยรถแรงเปล่า
ไม่แรงจริง ไม่แรงจริงไม่
เอาไฟฉายหาย ไฟฉายมีถ่านหมดอายุป่ะเนี่ย
ที่นี่
ไทม์รถแต่งรถแต่ง
แต่งอะไร
แต่งไฟฉาย
โอ้โห นี่แหละบันไลนี่แหละคำว่าบันไลจะมาเนี่ย
โอ้ยไฟฉายตกเลย เอา ติดไฟฉายได้ป่าวะ
ไม่ได้
เออไม่ได้จริง ใส่ในเครื่องยนต์แม่ง
อุ้ยเชียว
ไอ้ใส่ได้ด้วย
หลบเราต้องเอาหลวงปู่เอลกาโต้ไว้ด้วย
ทามกูมีอะไรจะบอก
อะไร
กูเอาไฟฉายกูเอาไฟฉายใส่รถยนต์
เฮ้ยทำเพื่ออะไร
ใส่ในเครื่องยนต์
ติด
เฮ้ยออกไม่ได้ ออกไงวะ
นี่แหละคำว่าเวรกรรมตามสนอง
ออกแค่ละ เอาเดี๋ยวเอากล้วยอ่ะ
ทำบาปไปเยอะ เออกว่าจะทำอะไรมีประโยชน์ประโยชน์เอาอาหารมา
เอากล้วยติดบนรถ
โอ้ย แรงอาฆาต
ก่อนก่อนก่อนกูจะติดบนรถกูกินก่อนดีกว่า
เร็วจะออกเดินทางแล้ว
ยังมีอีกอันนึง
แปะ
มีแอปเปิลอยู่อันนึง
เร็วจะเงี้ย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 
เออว่ะลืมกดรัน อันนี้ นี่ไงได้แอปเปิลละ
ไม่มานั่ง
แอปเปิลหาย เชฟยืดจะ มาแล้ว
เอ้ยรีบมา
มาแล้ว
ช้า
เนี่ยเอาแอปเปิลมาให้แล้วเนี่ย
เออรู้แล้วช้า
แป๊บนึงกดวางก่อน
ช้า
แอปเปิลวางไม่ได้เหรอ วางไม่ได้อะ
อืมรอไม่ได้ก็
งั้นกูกิน
นั่ง ปิดประตู
แป๊บนึง ขอกินก่อนละกัน
ห้ามกินระหว่างนั่ง
ไม่จะกิน มันวางไม่ได้อะแอปเปิลอะ
เออรู้แล้วไปเถอะไปเถอะ
เออว่ะเอาไว้หลังรถดีกว่า
เหนื่อยใจ
เออเอาไว้หน้ารถยนต์ดีกว่า
วันนี้ไม่ต้องไปละจบคลิป
เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งไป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  ปิดด้วย
ประตูหนึ่ง
มาไป
ไปเอาเดินทางได้ งั้นเลยนะ
ลืมแอปเปิล
ไม่สน ทำไม มันติดติดอะไรแปลกๆเหมือนมีใครตัวหนักๆมา
ไม่มี
เออ
จริงๆไม่มี <laughs> ไม่มี อย่าไปดูหน้ารถก็พอ
ทำไม
เข้าใจปะ เอออย่าไปดูหน้ารถมันสว่างเกินไป กูอย่างไวอะ
โอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักเสียหลัก
มีเด็กแว้นนะคะเนี่ยเด็กแว้นอยู่ข้างๆผมเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
นะครับไม่มีใบขับขี่ครับ
เอาเว้ย มึงรอดมาได้ไงมึงขี่รถมันหนึ่งปีอะ
ปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วครับไม่มีใบขับขี่
เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อน
ไม่เป็นไรอันนี้ลูกน้องผม เอ้ยลูกน้องเปิดดิ
น้องอะไร
เอาลูกน้องเอาลูกน้องเอาลูกน้องบิดบิดเวนหายไป เฮ้ยเตรียมตัวมัน
เดี๋ยวเจอ ที เอ็น ที ด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าจุดอย่าจุดขอแค่นั้นอย่าจุด
นี่ ทำไม
จุดทีเดียวบรรลัยกันทั้งนี่
<laughs> มีอะไรบ้างวะ
พัดลมอิเล็กทรอนิกส์ต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยโคตรดีอ่ะอันเนี้ย
อะไร
ของไม่จำเป็น
เขาไม่ใช้กันแล้วมันหมดอีเวนต์นั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เอ้ยตัดเอาไปทิ้งเลยของขยะไร้สังคม
ติดได้เห็นไหม
เอาไปทำเพื่อ
เอาไว้แต่งรถ
เนี่ยดูพัดลมมาตัวอย่างยังมีประโยชน์กว่าแม่งเร่งเทอร์โบอ่ะงั้นงั้นเอ้ยเอาเกลือขึ้นก่อนเดี๋ยว โอเคเอาขึ้นเลย
โอ้ทรงแล้วแม่งเป็นเด็กแว้นหน้าปากซอย
เดี๋ยวรู้จักคำว่าแง่นอ่ะ
เร็วๆดิอย่างนี้ละ
ฟาร์มของก้อนฟาร์มของก้อน แก๊สเจ็ดลิตร
แค่เจ็ดลิตรเลยเหรอ
เชื่อใจกับตัน
ไม่เชื่อมึงจะพากูขับรถคอหักตาย
เจ็ดเออไม่ใช่เจ็ดหมื่นด้วยสองหมื่นเมตรพูดผิด พูดเจ็ดหมื่นเมตรอยู่แล้วเมื่อกี้ สองหมื่นเมตรเคยมา
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรหายไป
อะไร
แอปเปิล
พอดีแอปเปิลมาตกมานานแล้วไม่ใช่หรอ
เออว่าจริง จะว่าไปเริ่มหิวแล้วขออีทเกิน หยอก
เหมือนเอาตัวเหมือนตัวเอาตัวภาระมา
หาละอะไรอุตส่าห์เก็บอาหารมาให้แล้วนะ
เดี๋ยวต้องเอาระเบิดไปนั่นน่ะ
หนูเปิดเทอร์โบแม่งเลย
เห็นออยปะ
ไม่ ไม่รู้
เตรียมตัวเดินทางยาวๆได้น้ำมันยี่สิบกว่าลิตร
เยอะเกิน
บอกแล้วไม่รู้บอกตอนไหน
หิวอ่ะ
ก็มีแอปเปิลอยู่ติดข้างล้อไม่มากินละ
<laughs> นึกว่าก็ว่าอยู่ลืมอะไรไปงำ อิ่มละ ไม่อิ่มหรอก
เดี๋ยวต้องเอาระเบิดติดไปนะ
นะ
ระเบิด
แล้วถ้ามันแล้วถ้าเผลอจุดทำไงอ่ะ
ก็ตายกันทั้งตี
เหมือนลืมอะไรบางอย่าง
ลืมบ่อยจัด
นี่ไงเจอละ
อัลไซเมอร์เปล่าครับอัลไซเมอร์เปล่าครับ
ไม่เอาอัลไซเมอร์ครับ ผมต้องการอันนี้มาก มันคือเหรียญ
เห็นน้ำมันดำๆปะ
ไม่เห็น
ไปไหน
ก็อยู่ในร้าน ใช่แล้วใช่ป่ะเนี่ยน้ำมันเนี่ย เนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ปะ หรือว่าตาบอด
เฮ้ยกูเจอโล่
เอามาเผือกอะไร
โล่สำคัญนะเว้ย
แถวบ้านผมยังโดนเห็นเห็น
<coughs> มึงดูข้างบนดิ
ขอร้องเอาโล่ออกมันมันหนักรถ
เอาออกดิ เฮ้ย ที เอ็น ที น่าจุดจังเลย
อยากตายกันทั้งตีใช่ไหม อารมณ์ระเบิด
แล้วก็
เดี๋ยวเอ้ย
โล่ลงยัง
ข้างหน้าบ้าน
เอาวะเข้าวะ
มันเหมือนแบบเหมือนมีใครแบบเหมือนแบบมาสองคนแต่แต่รู้สึกเหมือนเหมือนมาแค่หนึ่งคนอะ
โอ้ย มึงขับรถอะไรมึงเนี่ย
โอ้ยพายุพายุพายุ
เกือบเปิดละ
พายุพายุมันอะไรพายุเนี่ย พายุมันเบาถึงขั้นถึงขั้นประตูหลุดอะ
ครับ เดี๋ยวนะ
จะบอกนะ
แล้ว ที เอ็น ที อ่ะ
เออว่ะ
รีบออกเลย
เตรียมตัว ประตูเสียข้อต่อประตูเสียไปไล่ประตูพวกเรา
ไม่ต้องงบประตูได้สำคัญ
ไปไประเบิดไปบึ้มบ้านเหมือนกัน
คนขับตาย คนอยู่รอดจำไว้
ไปไหนกันหมด
มันอู้งานหรือเปล่า จะว่าไปรูปภาพนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ละทิ้งแม่ง
เออไปไปแล้ว
ไปไปได้แล้ว
ล้างส้มประตูแป๊บ โอเคไม่ต้องซ่อมแม่งละ
ซ่อมเลย ซ่อมไม่ได้
นั่ง
ประตูคนบอกเลยคนนั่งรอดคนขับตาย
จริง
งั้นปักแดงดึงสกอยเฉียบขาดน้อยมอย
งานโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักเสียหลัก หน้าบ้านวะ
เฮ้ยข้างหน้ามีบ้านเหรอบ้านอะไร
เบรกเบรกเบรก
โอ้ยเออ ถามจริงนะมึงขับรถมากี่ปีแล้วน่ะ
ห้าปีซ้อน ไม่ตายเลย
แต่พิการ มีซอมบี้ปะ
ไม่ไม่ไม่
มี
ไม่ตาย
มีพิซซ่าด้วย
ทำไมข้อต่อมันพังไง โอเค ที่ที่หลังไอที่เก็บหลังมันพังแล้วนะ
พยายามเก็บพิซซ่าอยู่
ว้าวคุมทรัพย์คุมทรัพย์
นี่กูได้พิซซ่าละ
แวะที่นี่ไหมแวะที่นี่ไหม
เฮ้ยมืด
ไม่ครับแวะหน้ากันก่อนครับมืดแล้ว
จำจำได้ว่ามันมีทะเลทราย
ก็มันเออก็เราอยู่ในทะเลทรายอ่ะ
ผีผี แล้วทำไมมันกลับมาเต็มอีกรอบเนี่ย ว่ากูเริ่มว่ากูเริ่มหลอนละเริ่มไปนั่งดีกว่าไม่อยากเจอผีทะเลทราย
รำคาญ
เฮ้ย มันเต็มหลังเบาะเลยเนี่ย
แล้วผมไปทำอะไรให้คุณหนักหัวคุณครับ
ก็น้ำมันมันไปโดนหัวเนี่ย เห็นไหมหัวดำผสมขาวกลายเป็นสีเหลืองไงเนี่ย
ทำตัวเองไม่ใช่อันนั้น
ปรับเกียร์แม่ง
บันไลนะถ้าปรับเกียร์
กินน้ำมันดีกว่า
จะช่วยทำให้เครื่องรถเร็วขึ้นเว้ย
เริ่มละ
มันก็ไม่ช่วยเลยนี่หว่า
ช่วยนิดนึง
นิดนึง
ช่วยหนึ่งเมตรไง
เจอเจอเออ โอเคเกมดี
เอ้ย
รถความเองได้ หน้ามืดโอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยเสียหลัก หมดอันนี้จะพุ่งไปต่อต่อแบบไป
อันนี้มีผีทะเลทรายป่ะน่ะ
ก็ถามกับผีทะเลทรายเองดิ
ผีทะเลทรายมีไหม
มันไม่มีจะถามมันทำเพื่อ
โอเคกูจะเอาไฟฉายข้างหน้ารถ
มันจะคว่ำอีกรอบแล้วล่ะ
ทำแท้คือมึงเปิดหน้ารถคือมึงจบเลยอะ
ทำไมอะ
คือสว่างจั่ว ก็ไฟฉายยัดไปตรงนั้นแหละ
เบรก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  มาช่วยนักวิทยาศาสตร์ก่อนครับ
โอ้ย
กูไปกูไป
คอหักห้าร้อยหกสิบองศาน่ะ
คุณไปแล้วครับคุณไปแล้วครับ
เป็นเป็นซอมบี้
ฮิโหฮิโห
เป็นไรอ่ะ
ฮิโห ฮิโหฮิโห
เกือบละ
ใครมันทำ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ป่ะทำไทย
เคเคเค
แล้วไฟฉายมึงหายไปไหน หาพาม
มันร่วงตั้งแต่ตรงตรงอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ เราได้ iPad มาแล้วเก็บไว้นะห้ามทำหล่นเราจะไปเอารถฟรีกัน
เนี่ย แม่งหวังสูง
หวังสูงได้มากครับหวังน้อยไม่ได้เลย จำความนี้ไว้ไอ้น้อง เชิญเชิญรถไหลรถไหล
อ่ะปิดเปิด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 สิบดีดอมดอมดอมเย็ดเย็ด
อย่าโดนทิ้งทิ้งกลางคันปะ
เฮ้ยอย่า
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะ อ๋อ นึกว่ารถขับเองได้ เพิ่มเกียร์แบบแรงกว่านี้อีกได้ปะ
มันเร่งอยู่มันอาจจะชิบหายละ
เมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบบ
ชิบหายละ ปิดเกียร์ปิดเกียร์หน่อย
ปิดเกียร์ปิดเกียร์ปิดเกียร์ เออหยุด
คนขับ
<laughs>
จอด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 เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลงไม่ต้องลง
อยากลงอ่ะ ลงได้ปะ
เดี๋ยวกลับมารับหน่อย
โอ้ย
ลงลงแล้วมารับอ่ะ
ต้องลำบากวิ คนขับแม่งอยู่ดีๆก็ตกรถ ลำบากวิ
เอลมี
แล้วก็กดอันนี้เหรอ แล้วก็ start in
ปิดทำเพื่อ
อ๋อ
เออมันบัก เดี๋ยวรับมารับหน่อยเจ้า
ตรงนี้ stop โอเค stop แล้วดีฟเว้ยดีฟดีฟ ไป
ไปลงรถ
เป็นไปหน้าที่มึงละ เฮ้ย รถไหล เฮ้ย เริ่มเป็นไรเนี่ย
ไปขายเอาพัดลมมั่งไปขายให้ลุงแดนดีกว่า ลุงแดนไม่มีกันนานเลยเราต้องไปหาลุงแดนละ จำได้ร้านลุงแดนน่าอยู่หน้าหน้าปากซอยนั่นน่ะ
เนี่ยข้างหลังก็นะ
ไม่ใช่ นั่นมันร้านลุงลุงลุงชาย
ลุงสมชายหรือเปล่า
เออนั่นแหละ รู้ร้านลุงแดนอยู่ไหนน่ะ
ร้านลุงแดนอยู่หน้าปากซอยเอง
เออ ครับ
ใกล้เจอแล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นป้ายอย่างเงี้ย
สามพันเมตรอ่ะ
เจอแล้ว
ไหน
ใกล้เห็นแล้วใกล้เห็นแล้วทีเดียวนั่นไงนั่นไง
น้ำมันตู้ตู้ตู้หลอกลวง
อ๋อ
เฮ้ยบอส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 เบรกเบรก
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอ
หมาเก็ตอะไรมีน้ำมันเออมันก็มีจริงด้วยพูดถูก
ซอมบี้
มาไปละ เบรกเบรก
อึ๊บ
สามพันเมตรเหรอ เฮ้ ตัด
หึ
หยิบไม้ไม้แหลมๆมา
ไม่มี
พวกเราจะเป็นเจฟเดอะเป็นฆาตกร
จะฆ่าซอมบี้เลยเหรอ
กลับกลับกลับ
ทำไม เออวัวกลับเหรอ โอ้ย
หาหาที่อยู่หาที่อยู่
ทำไมอ่ะอยู่บนรถไม่ได้เหรอ
ประตูพวกเราหมด
อยู่บนรถไม่ได้เหรอ
เลื่อนรถปะล่ะ
รีบไปไม่รถไม่รถ
ตัว กูว่าไม่ไปไม่รู้
ดมดมดมเย็ดเย็ดอ่ะ
เมื่อกี้ข้างล่างมีหินนะ
เรียบร้อย
เรา
แม่ มีวีลีวีเลอร์วีไลมาช่วยตั้งเว้ย
มันมาเลย
วีลีวีเลิฟวีไลตื้อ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 
ร้านลุงแดงอยู่ไหนวะ
โอ้ยว่าร้านรุนแดงเนี่ยจะติดน่าจะปิดไปตั้งนานละ พอปะ
เออ
โอ้ย
จำได้ห้าพันเมตรจะมีสะพานจำได้สะพานมันซ่อมอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
พักก่อนจะหิวข้าวตาย
เหลือแค่กล้วยอ่ะ
พัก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 หิวข้าวตาย
แค่นั้นแหละมีแค่กล้วยอ่ะ
กินหมดแล้ว
เออ แอบกินตอนที่มึงไม่รู้ตัว โคตรอิ่มเลยอะตอนนั้นอะ
เดี๋ยวเช็คเช็คหม้อน้ำก่อนเช็คสภาพของต่างๆก่อน
เอ้ยกูเอา iPad ทิ้งเหรอ
อย่า เอาแผ่ทิ้งเหรอ
ยัง
อย่านะเว้ยของดี
ดีขนาดไหน
ดีกว่าชีวิตคุณแล้วกัน
ดีกว่าชีวิตทำไทยเลยเหรอ <laughs>
เติมหม้อน้ำแป๊บ
ถามอย่า อย่าฉี่ใส่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ดี อะไรเนี่ย
อันนี้จะได้กระทืบคนจริงวะ
เฮ้ยทุกคนเราแว้นเลยดีวะเออเนี่ยกดใส่เกียร์ เราแว้นได้เลยเนี่ย ให้ผมลองมาทุกคน
ไอ้พูดอะไรเมื่อกี้
เปล่า
ไปดีกว่า เฮ้ยพูดอะไร อันนี้อันนี้อันนี้สะพานมันพังอยู่เราต้องขี่ช้าๆขี่ช้าๆเบรกเบรกเบรกนี่
ทำไม ห้าพันเมตรอะทุกคนผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะมีลูกศิษย์แบก
ฮะฮะพูดเลยนะ
เปล่า
ชิบะรถไหลรถไหล อันนี้ต้องใช้สมาธิอย่างสูง นั่นไง
ใช้พลังลูกศิษย์เลย
ไอไอเจ เออได้สักที
ลูกศิษย์ทำไทยทรพี
ไอใครเป็นลูกศิษย์คุณครับ
โอ้ย
ไปได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจอแล้วร้านคุณสมชาย
ไม่ลุงแดง
ลุงแดงแล้วก็ลุงคุณสมชายแล้วก็สมหญิง โอ้ย
ครับลุงแดง
ทำไทยมึงดูรถมึงก่อน
แล้วจะเอาขึ้นยังไงแล้วจะเอาลงยังไงอ่ะ ไม่ได้คิดก่อนคิดว่า <laughs> นะ
ว่าไงลุงแดนมีอะไรซื้อบ้างอะ
ลุงแดน ซื้อเปล่า
ลุงแดนผมขอปล้นนะน้ำมันดำ
ไอ้อย่าอย่าอย่ามันไรอย่าอย่าบอลโดนยิงตายนะ
เหรอ
ลุงแดน กดราคาเปล่าลุงแดน
ลองปล้นดิลองปล้นโชว์ดิ
เห็นปืนไหมเห็นปืนตรงนั้นไหม
ไหนอะ
ตรงนั้นอะ
ไม่แน่เหรอ
ตรงนั้นตรงหน้าร้านอะ
ทำไมอะ
เสี้ยววินาทีพวกเราตายอะ
ไหนวะหน้าร้าน วะหน้าร้านโอ้โห
ว่าลุงแดนโอ้ลุงแดนกดราคาปะเนี่ย
เอาปืนไปวางด้วยปะ
เอ๊ะ ดูล่ะว่าจะขโมยด้วย
แน่ใจ
อย่าอย่าไปเถอะลุงแดนไม่กดราคา เรื่องมาก แล้วตัดแล้วปัญหาต่อไปว่าเราจะไปยังไงอะ
กูเอาเอง นี่ไงเสร็จละ
ลง ราชานมไทยจะเดิน
กูตบกูดูกูตบหัวแตกคอยดู
ไม่มีอาหารปะลุงแดงขายอาหารปะ
ไม่สาย
ข้างๆมันก็ ก็เจ้าพ่อมาเฟียขายไป ก็ว่ามันไปไม่ค่อยได้
อะไรอะ
มันติดเกียร์
โอ้ยหิว มีร้านลูกคุณสมหญิงบ้างหิวอ่ะ
โอ้โหก็ตายหาแล้ว
อ้าว ไปดูว่าไปดูว่า อีกแล้วมึง
อะไรมันตก อะไรมันกระเด็นลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อนมีซอมบี้เปล่า
The Ghost ป่ะน่ะ The Ghost Radio เอาไว้
ไปเราจะมา มาดูนะ
อุ้ยว้า
อะไร
ตกที่สูง
โอ้ย ไม่มีไม่มีผีทะเลทราย
ว่ามันแปลกๆนะช่วงนี้มันไปไหนกันหมดวะ
ก็มันไปอยู่บ้านอื่นแล้ว อุ้ยมีพิซซ่าด้วย สองชิ้นเลย
แล้วก็มีระเบิดด้วยจะจุดแล้วนะครับ
อย่า
วิ่งดิครับรออะไร
มึงจุดจริงอ่ะ
จุดจริง จบครับจบคลิปได้แล้วครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายไอ้เก บิดแล้วบิด